แม่ณิชา ตัดขาด โตโน่ ลบรูปเกลี้ยงไอจีเลิกติดตาม แม่ณิชา ตัดขาด โตโน่ ลบรูปเกลี้ยงไอจีเลิกติดตามอันฟอลโล่หมด ลูกเจ็บแม่ก็เจ็บ จากประเด็นข่าวร้อนในวงการบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของนักร้องนักแสดงโตโน่ภาคินและณิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชล่าสุดแม่ยุ้ยกชกรคุณแม่ของนางเอกสาวณิชาได้ออกมาแสดงท่าทีชัดเจนต่อเรื่องราวดังกล่าว จากกระแสข่าวล่าสุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และนางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชที่มีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของโตโน่กับผู้ช่วยสาวทำให้คุณแม่ยุ้ยแม่ของณิชาได้แสดงท่าทีชัดเจนโดยการลบภาพถ่ายของโตโน่ที่เคยโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวและเลิกติดตามโตโน่ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่และณิชาเคยเป็นที่ชื่นชมของแฟนคลับ โดยทั้งคู่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักร่วมกันเช่นการทำบุญวันเกิดของณิชาที่มีโตโน่และครอบครัวร่วมกิจกรรมด้วย การกระทำดังกล่าวของแม่ยุ้ยถูกมองว่าเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจและความต้องการปกป้องลูกสาวจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยแม่ยุ้ยได้ยึดมั่นในคติที่ว่าลูกเจ็บแม่ก็เจ็บซึ่งสะท้อนถึงความรักและความห่วงใยที่มีต่อลูกสาวอย่างสุดซึ้ง หากย้อนไปดูคำอวยพรของแม่ยุ้ยที่เคยมีให้ลูกสาวก็ได้ทิ้งท้ายประโยคที่น่าสนใจไว้ว่าพวกเราทุกคนในครอบครัวรักน้องมากๆพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างน้องในทุกๆวันปลอ แม่จะมีสติและเมตตามากๆแบบที่น้องบอกนะลูกรักสุดหัวใจซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักและความปรารถนาดีที่แม่มีต่อลูก เหตุการณ์นี้ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนคลับและผู้ที่ติดตามข่าวสารโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชมความสัมพันธ์ของโตโน่และณิชามาโดยตลอดซึ่งหลายคนมองว่าความรักของทั้งคู่เปรียบเสมือนรักที่ค่อยเป็นค่อยไปเต็มไปด้วยความอบอุ่นและจริงใจ แฟนคลับจำนวนไม่น้อยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียทั้งในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ด้วยความรู้สึกเสียดายและตกใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นบางรายถึงกับระบุว่าไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงขณะที่บางคนก็ยังคงแสดงความหวังให้ทั้งคู่สามารถเคลียร์ใจและกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้